ต่อไปดูสัทธปทมาลาที่สอง ซึ่งคล้ายกับปทมาลาที่หนึ่ง ต่างเพียงบางตัวเท่านั้น นะเดี๋ยวเดี๋ยวแจกเอกสารอีก แจกเอกสารอีก ทีนี้ชุดว่างไม่มีอะไรเติมเอาเอง ทีนี้เราดูนะหน้าสามสิบหกตารางที่วงเล็บสอง ในตารางวงเล็บสองนี้เป็นปุงลิงเหมือนกันเป็นอะกางรันเหมือนกัน แต่เป็นสัทธปทมาลาใหม่ชื่อว่ามะนะ มะนะสัทธปทมาลาคำว่ามะนะนี่แปลว่าใจ ดังนั้นใครชื่อว่ามนมนนี่ก็แปลว่าคุณใจ คุณใจนะแปลว่าใจมนะนี่แหละ ถ้าดีใจก็สุมนถ้าเสียใจก็ทุตมน หรือว่าทุมมนนะทุมน ใจเสียสุมนก็ใจดี ใจเสียใจร้ายนะ ใจดีใจงาม อ๋อ ลืมไปแล้วเนี่ย มีคนทวงชื่อแล้ว เมื่อไหร่จะได้ชื่อบาลีเนี่ย นะขอผลัดไปอีกอาทิตย์หนึ่งก่อนพอดีเตรียมงานหลวงพ่อเลยมัวแต่ยุ่งหลายเรื่อง มาดูตารางนี้นะตารางนี้คือมณสัทธปทมาลาจำแนกมณศัพท์ ลองเทียบมณะกับปุริสะซิว่าอันไหนเหมือนอันไหนต่างเอา มีต่างอยู่แค่ไม่กี่คำอ่ะ ดูเทียบกันเลยแล้วก็ชี้ลงไปว่าคำไหนต่างกัน เมื่อดูเทียบมณะกับปุริสะแล้วเนี่ย เหมือนกันเป็นส่วนมากต่างกันเพียงสี่ตัวเท่านั้นเอง คือฝ่ายเอกพจน์ทั้งหมดตติยา รูปว่ามนสาในปุริสะไม่มีมณะมี จตุถีและฉัตถีมนโส ปุริสะไม่มีมณะมี สัตมีมนสิ ปุริสะไม่มีมณะมี ดังนั้นก็ขีดเส้นใต้สี่คำนี้เองที่เราจะว่าใหม่นอกนั้นไม่ต้องว่าซ้ำแล้วเพราะเหมือนกัน มนสามนโสมนสิสามตัว มนโส สองวิพัตน์นะ จตุถีฉัตถีมันสะวิพัตน์เหมือนกันจึงมีรูปมนโสเดียวกัน ดังนั้นเรามาเขียนตารางกระดาษเปล่าที่ให้ไปนี้แหละนะ ดูตติยาตัวแรก เขียนว่ามนสา มนสาเวลาแยกออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นมนะบวกนาวิพัตน์ แปลว่าด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งใจ มนะบวกนา แต่ที่เราเห็นเนี่ยถ้าแยกตามที่เห็นเนี่ยก็จะกลายเป็นมนะบวกสาใช่ไหม มนะบวกสา เป็นไปได้ไหมนะที่จะอาเทศนาเป็นสาเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่จะอาเทศมนาเป็นสา ไออาเทศเอตนาวิพัฒน์เป็นสา อาเทศสะวิพัฒน์เป็นโสและอาเทศสมิงวิพัฒน์เป็นสีเนี่ย อ่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าแยกมาแล้วเป็นมนะบวกสามนะบวกโสมนะบวกสิ นั่นแสดงว่านาเนี่ยกลายไปเป็นสาสะกลายไปเป็นโสและสมิงกลายไปเป็นสิใช่ไหม บอกได้ว่าอย่างนี้ก็ได้แต่วิธีของไวยากรณ์ทั้งหลายท่านทำอย่างนี้นะ สะที่ในสาโสสิทั้งสามตัวนั้นคือสะอาคม คือสะอาคม ถ้าเอาสะอาคมออกก็จะกลายเป็นมนะบวกอาบวกโอและบวกอี มนะบวกอาโออี พอลงสะอาคมก็เลยเป็นสาโสสิ ดังนั้นเท่ากับ อาเทศนาเป็นอา ลงสะอาคมเขียนเลยมนะสา มนะบวกนา นาเป็นอา ลงสะอาคมนะนาเป็นอาแล้วลงสะอาคมบอกอย่างนี้เลย นาเป็นอาแล้วลงสะอาคม ส่วนช่องอื่นไม่ต้องเขียนแล้วเว้นทิ้งเอาไว้จะได้รู้ว่ามันง่าย ทำเฉพาะตัวมันยากนี่แหละ มนะนาเลยกลายเป็นมนะสา ทีนี้ไปดูสะจตุถีและสะฉัตถีตัวเดียวกันทำเหมือนกัน
สะอาคมนี่ต้องมีมีจุดด้วย
มีจุดครับเมื่อเอ่ยชื่อว่าอาคมต้องมีจุดหมดไม่มีสระ ต่อไปจตุถีกับฉัตถีรูปว่ามนะโสเขียนเลยมนะโส เขียนทั้งจตุถีและฉัตถีนะสองที่ มนะโส แยกออกมาจะเป็นมนะบวกสะ มนะบวกสะ ทำอย่างนี้ สะเป็นโอ แล้วลงสะอาคม สะเป็นโอแล้วลงสะอาคม
จะเป็น
สะเป็นโอแล้วลงสะอาคม สำเร็จเป็นมนะโส สะวิพัฒน์น่ะเป็นโอ แล้วก็ลงสะอาคมมาเป็นโส กับมนะก็เลยเป็นมนะโส มนะสิก็ทำเหมือนกันแหละนะ ในสัตตมีเขียนตัวแรกอะสัตตมีมนะสิ มนะสิ แยกออกมาก็เป็นมนะบวกสมิง มนะบวกสมิง เราทำยังไง สมิงเป็นอิ แล้วลงสะอาคม สมิงเป็นอิแล้วลงสะอาคมเป็นมนะสิ สมิงเป็นอิ แล้วลงสะอาคมเป็นมนะสิ ทีนี้ดูคำแปลสิมนะสาแปลว่า มนสาแปลว่า ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งใจ ถ้ามนโสล่ะ แก่เพื่อต่อใจแห่งของเมื่อใจ มนสิล่ะ ในใกล้ที่คันเมื่อในเพราะเหนือบนใจอ่ามนสิในใจ เคยท่องคาถามโนปุพังขมาธรรมาไหม มโนปุพังขมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมยา มนะสา มนะสา เจปทุเถนะหรือปสันเนนะภาสติวากังโรติวา มนะสาในที่นั้นท่านแปลว่ามีใจ ด้วยโดยอันตามเพราะมีมีใจ ทำทุกอย่าง หรือว่าทำทั้งหลายมีใจถึงก่อน มีใจเป็นไปในเบื้องหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จมาแต่ใจ ถ้าบุคคลมีใจอันโทษประทุษร้ายแล้ว คงไม่ต้องเขียนหรอกนะเขียนแล้วมันยาวจะชี้ให้เห็นว่ามนสาเท่านั้นแหละนะ มนสาแปลว่ามีใจ มีใจเมื่อบุคคลมีใจประทุษร้ายแล้วจะพูดก็ไม่ดีกล่าวก็ไม่ดีทำก็ไม่ดี นะคิดก็ไม่ดี ถ้าใจเลื่อมใสแล้วก็เหมือนกันจะพูดก็ดีจะกล่าวจะทำก็ดี นะมนสาส่วนมนโสนั่นแปลว่าแก่ใจหรือแปลว่าของใจแห่งใจ ส่วนมนสิก็แปลว่าในใจเช่นทำไว้ในใจ เคยได้ยินคำว่ามนสิการไหม แปลว่าอะไรมนสิการ ทำไว้ในใจโยนิโสโดยแยบคาย เป็นยังไงแยบแล้วก็คายเนี่ย โยนิโสแปลว่าเนืองเนือง ต่อเนื่อง ไม่ขาดช่วง เรียกว่าโยนิโส ก็คือว่าอาการของโยนิโสนั่นก็คือสมาธิเอกัคคตารมณ์เนี่ยนะ เป็นโยนิโสนั่นก็คือต่อเนื่องไม่ขาด ดังนั้นคำว่ามนะสิ มนะสิ กางระ กางระแปลว่าการกระทำมนสิในใจ การกระทำในใจนี่แหละมนสิตัวนี้แหละ มนสามีใจด้วยใจมนสิในใจ มนโสก็แปลว่าแห่งใจหรือแก่ใจ ทีนี้วิธีทำรูปเราทำได้แล้วสำเร็จแล้วสามรูปคือสาโสสิ ก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลยสมิงเป็นอีแล้วก็ สมิงเป็นอีแล้วก็ลงสาเหมือนกันหมด สมิงเป็นอีแล้วก็ลงสาอาคมเหมือนกัน ดังนั้นเราบอกง่ายๆตรงนี้ว่ามนศัพท์ต่างจากปุริสศัพท์เพียง สาโสสิ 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 ดังนั้นให้เข้าใจเลยนะ แล้วก็รูปสาโสสิ มนสามนโสมนสีเนี่ยนะมีเฉพาะมนะ และศัพท์ที่อยู่ในกลุ่มมนะที่เป็นคาถาอยู่ข้างล่างนี้เท่านั้นนอกจากนี้ไม่มีเลย เขาเรียกว่ามนาธิคณะ หรือเรียกง่ายๆว่ามโนคณะ ทั้งหมดเนี่ยนะศัพท์อยู่ข้างล่างเนี่ยแจกตามข้างบนหมด มีอยู่ทั้งหมดสิบหกบทดูนะ มโนวโจวโยเตโชตโปเจโตตโมยโสอโยปะโยสิโรฉันโทสังโรอุโรระโหอโห เขาเรียกว่ามโนคณะศัพท์ นะมโนคณะศัพท์ ศัพท์แจกตามมนะเป็นมนะเป็นมโนคณะ อ้าวลองว่าคาลองว่าตางรางก่อนมนะสัทธปทมาลาเนี่ยนะ ปุงลิงอะกางรัง
ปุงลิงอักการังมนัสสัทธปทมาลาใจ วิภัตเอกวจนะพหุวจนะ ปัทมามโนมนา อารัปนะมนะมนามนา ทุติยามนังมเน ตติยามนัสสามเนนะมเนหิมเนปิ จตุถีมนัสโสมนัสสะมนานัง ปัญจมีมนามนัมหามนัสสามเนหิมเนปิ ฉัตถีมนัสโสมนัสสะมนานัง สัตตมีมนัสสิมเนมนัมหิมนัสมิมเนสุ
อืม ลองว่าดูสิ
มโนวโจวโยเตโชตโปเตโตตโมยโส อโยปโยสิโรฉันโทสโรอุโรระโหอโห
อ่าต้องแปลอย่างนี้เดี๋ยว แปลไปทีละตัวมโนใจ วโจวาจา
มโนใจวโจวาจาวโยไวเตโชเตตโปตปะเจโตใจตโมความมืดยโสยศ อโยเอปโยน้ำนมสิโรศีรษะฉันโทฉันสโรสะน้ำอุโรอกระโห รักอโหวัน
ไฟ ไฟอัคคิ มีอยู่ข้างหน้าอัคคิยังไม่ถึง อ่าเตโชจริงแปลว่าเดชแปลว่ากล้า เป็นเป็นไฟเหมือนกันแต่แปลง่ายๆเตชะเนี่ยแปลเขาไม่ได้แปลว่าไฟตรงๆแปลว่าไฟไฟมีตั้งหลายชนิดไฟเนี่ยมีสิบเก้าชนิด ถ้าไฟที่เป็นเปลวแวบๆๆเนี่ยเขาเรียกอัคคิแปลว่าเปลวคดไปคดมา ถ้าไฟไหนกล้าหมายถึงร้อนมากเขาก็เรียกว่าเตชะเดช ถ้าไฟที่เผาไหม้เหลือแต่ตอดำๆอะไรพวกนี้เขาเรียกกันหาวัตนี คือมันมีชื่อเยอะนะชื่อไฟ อเตโชธาตุกับธาตุไฟนั่นแหละก็เตโชตัวนี้แต่ตัวเตโชตัวนี้นะครับแปลว่าเดชถ้ามโนคณะนะ มโนคณะแปลว่าเดช เดี๋ยวจะว่าไปทีละศัพท์เอาทางนี้ยกมือถาม อ๋ออันนี้เป็นคาถา เนี่ยเป็นคาถานะเนี่ยเรียงไว้ให้เป็นคาถาจะได้ท่องง่าย แต่อันก่อนหน้านู้นมันไม่เป็นคาถาแยกเป็นศัพท์ๆแต่อันนี้เป็นคาถาคาถานี้เอามาจากคัมภีร์บาลี นะเป็นคาถาท่านเรียงคาถาไว้อย่างนี้เลย โอ้ยถ้าจำทั้งหมดได้ สุดยอด คาถาก็ร้อยกรอง เอ๊ะร้อยกรองหรือร้อยแก้วคาถาร้อยกรองสิคาถา ก็นับดูสิมันมันแปดคำเป็นหนึ่งบาทพอดี ก็จะว่าง่ายนะเป็นคาถาจริงๆจะว่ามนะวจาวยะเตชะมันก็ <laughs> ก็ได้เหมือนกัน คาถาเหรออ๋อคาถานี่แล้วแต่แล้วแต่ใครจะว่าเป็นทำนองอะไร อาตมาไม่เคยสวดเป็นทำนองแล้วสวดธรรมดาธรรมดา อาจจะเป็นไปเป็นทำนองก็ได้แล้วแต่ใครนะแต่อาตมาก็ไม่เคยท่องคาถานี้เป็นทำนอง ดูก่อนดูก่อนมโนแปลว่าใจเนี่ยนะเป็นศัพท์เป็นศัพท์แม่บทและที่เหลือนอกนั้นก็ทำตาม นะมนะทำไมมนะจึงแปลว่าใจมนะแปลว่าใจเพราะแปลว่ารู้ศัพท์ถ้าแปลโดยสัทธัตถะเนี่ยแปลว่ารู้ นะแปลว่ารู้ อะไรรู้อันนั้นก็เรียกว่าใจได้แก่มโนวิญญาณธาตุนะ ต่อไปวโจ วโจก็คือวาจานั่นแหละถ้าถ้าเป็นมีรูปว่าวาจาจะเป็นอิทธิลิง ถ้าวโจเนี่ยเป็นปุงลิง นะวจะเนี่ยแปลว่ากล่าวแปลว่าพูด ส่วนวโยไทยทับศัพท์ว่าแปลว่าไว ถ้าแปลโดยสัทธัตถะแปลว่าสิ่งที่มันเลยไปเลยไป ล่วงเลยไปชื่อว่าไว เพราะว่ายะนี่แปลว่าล่วงเลยไป ใครมีวัยก็คือล่วงเลยไปตามวัย <laughs> เลยไปมากก็วัยสูง ต่อไปเตชะเตชะมาจากติชะธาตุแปลว่าคมแปลว่ากล้า ถ้าของมีคมเขาเรียกคมกริบถ้าของร้อนหรือของที่มีฤทธิ์มีเดชเขาก็เรียกว่ากล้า หรือแปลว่าแข็ง นะเตชะตัวนี้ ต่อไปตะโปไทยทับศัพท์ว่าตบะถ้าแปลตามศัพท์ก็แปลว่าภาคเพียรแปลว่าความเพียร บำเพ็ญตบะนี่คือบำเพ็ญเพียร ต่อไปเจโตเจโตแปลว่าใจแต่ถ้าแปลตามศัพท์ก็แปลว่า คิด แปลว่าคิด มาจากจิตะจินตายัง เจตะเจตายังแปลว่านึกแปลว่าคิดน่ะก็เหมือนกับจิตคำเดียวกัน ต่อไปตะโม ตะโมจะไปแปลทับศัพท์ว่าตมนะ ไม่เข้ากันนะ <laughs> ตะโมนี่แปลว่าความมืดแปลว่ามืดมิด ตะโมตะมะนะตะมะนี่แปลว่ามืด ต่อไปยะโสแปลทับศัพท์ยศได้เอ๊ะตะโมน่าจะแปลว่าตมได้ <laughs> แต่ไม่แปลนะ พอแปลแล้วมันจะไปคนละอย่างกัน ยะโสนี่แปลว่ายศ ถ้าแปลโดยศัพท์ยะสะนี้แปลว่ากิตติ แปลว่าเกียรติแปลว่าชื่อเสียง ก็คือยศนั่นแหละเดียวกันนั่นแหละ ต่อไปอะโยหรืออะยะเนี่ยแปลว่าเหล็กนะทำไมจึงแปลว่าเหล็กอะยะเนี่ยแปลว่าอ่าอะไรนะเหล็กเนี่ย ถ้าแปลว่าโลหะหมายถึงว่าออกสี อะไรนะเขาเรียกว่าพูดง่ายๆว่า เป็นสนิมอะไรอย่างนี้แล้วกัน ภาชนะหรือหรือหรือโลหะใดมีสนิมขึ้นได้โลหะนั้นชื่อว่าอะยะ แปลว่าทำให้สนิมเกิดขึ้นได้นะ ต่อไป ปะยะ ปะยะแปลว่าน้ำนมน้ำนมน้ำนมโคน้ำนมอะไรก็ตามนะปะยะน้ำนมหมด ต่อไปสิระหรือสิโรภาษาไทยก็เรียกทับศัพท์สิระหรือสิระสะ เสียนหรือศีรษะเนี่ยนะ หรือหัวนี่แหละอันเดียวกันนี่แหละ ต่อไปฉันทะ ฉันทะก็แปลว่าฉันฉันก็คือเช่นกราบกรอนโครงหรือฉันทะก็แปลว่าฉันทะเจตสิกหรือฉันทะแปลว่าความพึงพอใจ ฉันทะเนี่ยนะต่อไปสังระสังระเนี่ยนอกจากจะแปลว่าสระอักษรที่เป็นสระออกเสียงได้แล้วยังแปลว่าสระน้ำด้วย นะสังระตัวนี้แปลว่าเสียงแปลว่าอักษรแปลว่าเสียงหรือแปลว่าสระน้ำ ต่อไปอุระอุระก็แปลว่าอก ดังนั้นใครเกิดจากอกคนนั้นก็ชื่อโอรส อุระสะนั่นแหละผู้เกิดจากอกก็เลยเป็นโอรสะ อุระ ลูกในไส้พูดง่ายๆนะถ้าโอรสนะ อุระก็แปลว่าอกนะ ต่อไประโห ระโหแปลว่าที่ลับระหะเนี่ยระหะที่ลับเช่นระโหฐาน ที่ส่วนตัว อย่างในพระราชวังมีที่ระโหฐานห้ามคนนอกเข้าเป็นที่เฉพาะส่วนพระองค์เรียกว่าที่ระโหฐาน ระโหฐานนี่ไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารนะระโหฐานแปลว่าที่ลับเฉพาะส่วนตัว ต่อไปอโห อโหนี่แปลว่าวัน เช่นสัปปดาสัปดาหะเนี่ยไหมบาลีเขียนว่าสัตตาหะภาษาสังกฤษเขียนว่าสัปปดาหะ ภาษาไทยอ่านว่าสัปดาห์ มาจากอะหะตัวนี้แหละ เคยเห็นไหม สัตตะแปลว่าเจ็ดอะหะแปลว่าวัน สัตตะเจ็ดอะหะวันดังนั้นสัตตาหะหรือสัปสัปดาห์เนี่ยแปลว่าเจ็ดวัน เพราะว่าสัตตะแปลว่าเจ็ดอะหะแปลว่าวันแล้วนะ หรือว่ากลางวันทั่วๆไปเนี่ยหนึ่งวันสองวันอะไรก็ใช้อะหะได้นะ สัปดาห์เป็นภาษาไทยถ้าสัตตาหะก็เป็นภาษาพระใช้ ก็คือในระหว่างจำพรรษาอยู่สามเดือนจะไปไหนมาไหนค้างคืนที่อื่น จะต้องทำสัตตาหะกรณียะ สัตตาหะไปคือไปได้เพียงเจ็ดวัน อย่าเกินเจ็ดวันถ้าเกินเจ็ดวันพรรษาขาด เรียกว่าสัตตาหะไป อโหนั้นเป็นนิบาตอโหโอเป็นนิบาตมี เป็นคำอุทานมี สงสัยถาม มีหมดเวลาแล้วเนี่ยนะ อ๋อแยกหรือไม่แยกไม่ไม่แตกต่างกันครับ แต่ว่าถ้าจะให้ถูกจริงต้องติดกันครับ แต่ว่าถ้าแยกก็แยกให้เห็นว่ามันอักษรที่มันต่างกันมันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง แยกได้ นอกจากนี้ก็มีอีก คือเวลานี้นะถ้าเราเรียนมาถึงปุริสมณะแล้วเนี่ยนะ ลองไปหยิบพระไตรปิฎกมาสักหนึ่งเล่มเล่มไหนก็ช่างนะ ต้องเจอคำพวกนี้แน่นอน เปิดมาดูเราก็เห็นว่าอ้าวอย่างปุริสัสสะอย่างเนี้ยอ๋อเราก็รู้ว่าอ๋อนี่ไง ลงจตุถีกับฉัตถีวิภัตติพุทธานังสาสนังเอตังพุทธานังสาสนังอ๋อนี่ไงพุทธานังเนี่ยลงฉัตถีวิภัตตินี่ เราก็จะรู้ทันที แปลได้ด้วย พจนานุกรมเนี่ยเขาไม่มีวิภัตติ แต่ถ้าเป็นวิภัตติเรียงแบบพจนานุกรมไปเลยเนี่ยเขาไม่เรียงกันเพราะว่ามันคงเรียงไม่หมดแน่ ไม่รู้กี่เล่มจึงจะหมดถ้าประกอบวิภัตติด้วยอย่างพุทธศัพท์เดียวใส่วิภัตติไปแล้วมันได้ตั้งอย่างน้อยสิบสี่ตัวใช่ไหม ก็จะกินไปครึ่งหน้าแล้ว นั้นหน้าหนึ่งได้แค่สองศัพท์จะไม่ไหวจะไม่ไหวเราก็สงเคราะห์ได้ก็คือว่าเรารู้ศัพท์แล้วเนี่ยเรารู้คำแปลแต่ละวิภัตติเราสามารถแปลเองได้ อันนั้นอาตมาทำตัวอย่างไว้ให้ฝึก ก็ใช้ตารางนี้แหละถ่ายเอกสารไว้ก็ได้เติมเอาเองเขียนเอาเอง แต่ว่าก็ใช้ได้ตอนต้นนี่แหละเพราะปลายไปแล้วไม่ต้องใช้แล้วเราจะเริ่มรู้จากวิธีมันแล้วไม่ต้อง นะพอรู้วิธีเราไม่ต้องมาเขียนมารายละเอียดถึงขนาดนี้